EP นี้เนี่ยเราเน้นของ rare item
ครับ ผมบอกเลยนะว่ามัน limited มาก
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ร้านนะพี่โยตัวนี้นะ จริงๆ เราไม่ได้เคยเอาเข้ามาขาย
เฮ้ยโหดตัวนี้โหด
ตัวนี้โหดอยู่ผมชอบตัวนี้
ตัวนี้โหดตัวนี้โหด
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับพี่โยแล้ววันนี้นะพี่โย
ครับ
บอกได้เลยว่าใครที่ติดตาม EP 1 EP 2 มานะครับพี่เราก็
อันนี้เท่าไหร่ละ
อันนี้ใน EP 3 แล้ว
3 แล้ว
แล้วปีนี้ผมบอกได้เลยว่ามันจะมี EP 4 ด้วย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด อันนี้เนี่ยรีบเอา EP 3 มาก่อนเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่ามันมาเยอะแล้ว
อืม
กลัวว่ามันจะไปโหลดเอา EP สุดท้าย
อืม
เลยเอา EP 3 ก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยอะไรเนี่ยผมจะไปเก็บตกให้เป็น
ครับ
episode สุดท้ายแล้วกัน
อืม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 
นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเน้นไปที่ตัว Third พี่โอ
อืม
จัดเต็มมาก
เข้ามากันเกือบจะหมดแล้วนะเกือบจะครบแล้วนะ
ใช่ EP แรกเนี่ยเน้น home
ครับ
EP 2 away แล้วก็มีเก็บตกตัว
อืม
home ไปบ้าง
ครับ
EP นี้เนี่ยเรามีตัว Third
ครับ
พิเศษคือตัว Third
อืม
แล้วก็จะไปเก็บตกตัวที่เหลือเนี่ยที่มันจะเข้ามาระหว่างกลางเนี่ย
อ่า
หลาย ๆ ทีมเลย
อืม
และ EP นี้เนี่ยจัดเต็มเยอะมาก
แล้วก็ตัว Third นี่ก็หลายคนให้ความสนใจเยอะนะมันดีไซน์แบบแปลกๆสวยๆนะ
ถูกต้องครับพี่ แล้วที่สำคัญคือ ร้าน Ari สยามของเราเนี่ยพี่กลับมาเปิดแบบ
ครับ
full option ตามปกติแล้วด้วย
อืมครับผม
จัดเต็มเลย 3 ชั้น
อืมลุยกันเลย
วันนี้นะไปเราอยู่ที่โซนอาดิดาสนี่แน่นอนทีมของคนไทยเลสเตอร์
อืม ครับ
ตรงนี้ครับพี่โย นี่ EP แรก EP 2เนี่ยยังไม่มา
อืม
EP 1 EP 2ยังไม่มี
อืม
EP นี้เลย
ไหนไหนไหนเลสเตอร์
รวมมาครบเลย นี่
อันนี้คือตัวละ home เหรอ
ทีมของคนไทยใช่ตัว home นะครับก็สปอนเซอร์เป็น
อ๋อ
FBS นะครับผมก็เป็น
ครับ
trade ออนไลน์ เรียกว่าเป็นการ trade ออนไลน์แล้วกัน
อืมอืม
มีจัดเต็มมี home มี away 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 away
ครับ อืม
นี่ away แล้วก็ third นี่เป็นไง
home นี่ก็คือ สีก็คือสีหลักของเขาแหละ
สีเก่งของเลสเตอร์อยู่แล้ว
สีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
อันนี้มาด้วยเป็นขีบทอง
ขีบทองนะขีบทอง
ทั้งคอทั้งแขนนะฮะ
ก็คือหลักๆนะพี่ คอนเซปต์ที่มันมาในแนวคิด
ครับ
This is Leicester
อืม
This is Leicester หรือนี่คือ Leicester ก็เป็นการเชื่อมโยงความแตกต่างของกันและกัน
ครับ อืม
นะครับพี่หลักๆก็คือความสามัคคีฟุตบอลเนี่ยรวมเข้าด้วยกันเป็นครอบครัวเลสเตอร์
ครับ
ก็เป็นทีมของคนไทย ครอบครัวน่ารักน่ารัก
อันนี้คืออะไร แฟนบอลหรือว่าเกรดแฟนบอล
เกรดแฟนบอลครับสำหรับเลสเตอร์จะมีแค่เกรดแฟนบอลนะครับพี่
แต่ตัวลายนะที่
นี่ตัวนี้ตัว away สีมิ้นคอนเซปต์ของเขาคือประมาณเป็นสีมิ้นท์พี่
ตัว อ่า อืม
นะครับพี่แล้วก็โลโก้เนี่ยสีเดียวกันเลย
ครับ อ๋อนี่
แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยยังคงมาแบบปีที่แล้วเป็นไส้งอนอะไรเงี้ย
นี่หนึ่งตัวตรงลายเนี่ย
อี ครับพี่โย
ที่ไม่รู้คอนเซปต์อะไรนะแต่ว่าถ้าเห็นนะให้ความรู้สึกพี่รู้สึกว่ามันเหมือนนี่ก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ ท้องฟ้า
ใช่ไหมท้องฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ท้องฟ้าใช่ครับผมเป็นคล้ายๆแบบดูมองท้องฟ้าเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนก้อนเมฆอะไรอย่างงี้นะเออมองขึ้นบนฟ้านะ
แล้วก็ มีนี่ตัว
เออ
away ไอ้ตัว third นี่ตัว third
อ๋อ
เทาชมพูมาครบเลย
ไอ้เทาชมพูนี่แปลก
โคตรสวย
เออ
สวยมากทีมของคนไทยด้วยฝากไว้ด้วยกับเลสเตอร์
ครับ
มีสกรีนด้วยนะ
อือฮึ
ถ้าเป็นตัว home กับ away
อืม
home กับตัว third เนี่ยจะเป็นฟอนต์ขาวทำได้
อืม ครับผม
ราคา 2,500 บาท
เท่าไหร่นะ
2,500 บาท
2,500 บาทอืม
ถูกต้อง ฝากไปด้วยกับทีมของคนไทย
ครับ อืมอืม
นะครับเลสเตอร์ก็ปีที่แล้วเป็นแชมป์เอฟเอคัพนะ
อืม
ปีนี้จะดูว่ามีแชมป์ติดไม้ติดมือไปหรือเปล่า
อันนี้สวยอันนี้สวยลายมันจะแบบ
สีมิ้น จัด อีกแล้วดิ
ลายมันเท่ดี
ต้องจัดอีกแล้วดิ
ใจเย้าเหรอ
จัดอีกแล้ว <laughs> มีอีกหนึ่งทีมที่เรายังไม่ได้รีวิวพี่โอ
ไหน
ตึงๆรีวิวไปแล้วนี่ตัวนี้เป็นความสนใจมาก
อันนี้คือ
นี่
ผมบอกเลยนะว่ามัน limited มาก
limited มาก
อยู่ดีๆก็ limited
แล้วก็โดนแบนไปด้วย
ใช่ไงเพราะว่าความ limited ของเขาไง
<laughs> ถูกต้องแต่อันนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าที่
เออ
on air ไปเนี่ยของหมดแล้ว หมดแต่จริงๆอยากโชว์ว่าเรามีด้วยเรามีอยากจะบอกว่า
อันนี้ไม่ทันนะผมไม่ทัน
เรามี นี่เป็นคอนเซปต์คือบ๊อบมาเล่พี่โอ
สายตรงเลยนะผมเนี่ย
นี่มีนี่เดี๋ยวเป็นชื่อเพลงของเขาเนี่ยไอ้บอยนก3ตัวเนี่ยทำให้โดนแบ
อ่า อ่า
นใส่ลงเล่นไม่ได้แต่ก็ต้องเอาเครื่องหมายออก
มาดริดมาดริด่
นี เป็น หนึ่งตัวพิเศษที่
ครับครับ
เอามาขายหลังจาก EP 2พี่
อืม
นี่ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวขายไปสดร้อนๆเฮ้ยไม่ธรรมดานะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรผมให้พี่โอดูคอนเซ็ปต์เขาก่อน
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
กราฟิกอะไรเอ่ยเนี่ย พี่โอเห็นอะไรไหม
มันเหมือนไอ้นี่นะได้มันรันนะผมว่า <laughs> มันเสียเสื้อมันเสีย
จริงๆอ่ะมันคืออะไรพี่โอรู้ไหมอ่ะพี่ให้พี่โอดูก่อน
ไม่รู้อ่ะอันนี้ยอมไม่
นี่เห็นตรงนี้ไหม
อะไรกูแต่รู้ว่าเป็นกลมๆเป็นเส้นๆอ่ะมันคืออะไร
นี่ มันคือลายเส้นเห็นไหม
เออเห็นอยู่
นี่ มันคืออะไรนะมันคือเข็มทิศ
เข็มทิศเลยเหรอ
เข็มทิศพี่แรงบันดาลใจมาจากแผ่นหินสลักกิโลเมตรที่ศูนย์อันโด่งดังของบ้านของเมืองเขา
โอ้โห
แล้วก็จะมีลายที่มันแบบเป็นลายเข็มทิศอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อันนี้ อันนี้ลึกซึ้งนะ
นี่ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
อันนี้ ถ้าสังเกตอ่ะ
ก็จะเห็น มีลายเหมือนลายเข็มทิศอยู่นั่นแหละแล้วก็ถ้าให้ผมนิยามเนี่ย
เออ ครับ
สีฟ้าเนี่ยผมอาจจะมองว่ามันคล้ายๆกับสีน้ำทะเล
อันนี้เขาเรียกอะไรฟ้าหรือเขียว
turquoise ได้ไหม
เออ turquoise ถ้า turquoise โอเค
อาจจะเป็น turquoise แล้วก็เข็มทิศอาจจะแบบเป็นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้สีคือใช้ง่ายมากเลยนะใช้สองสีมี
ใช่พี่
ดำเข้ามาเป็นขีดหน่อยคอแล้วก็โลโก้ของ Adidas
ใช่ตัวนี้ก็
ผมชอบโลโก้อะ
ไหน
โลโก้มัน
อ๋อโลโก้จริงๆ
เท่อะ
ก็จริงๆถ้าเป็นโลโก้ชุด third อาดิดาสปีนี้มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยพี่โอใส่อยู่จะเป็นแบบนี้
อ่า
เห็นไหมสีมันจะไล่เฉดมันจะสลับเฉดกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า เท่
หมดละอาดิดาส
อันนี้ไม่รู้หมดแล้วเหรอ
ใช่พาไปดูข้างบนไป
ไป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  ไป
เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปข้างบนพี่โอ
ครับเออ
เดี๋ยวเราจะมีเสื้อโกสีดำมาขาย
อ๋อ
เร็วๆนี้
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้เนี่ยมีปีนี้เนี่ยมี2ตัวเลยนะเสื้อโกลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
มีตัว home แล้วก็ตัว away
อืม
เดี๋ยวปีนี้เนี่ยจะมีสีดำมาขาย
คือตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่ก็บรรยากาศผมว่าให้มันกลับมา feel เดิมมันกลับมานะ
กลับมานะ
เออ
ซุ้มนี้ที่เรายังไม่ได้รีวิวนะครับบาร์เซโลนา
ครับ อืมอืม
นี่ พี่ว่ามันเป็นตัว home หรือตัว third
เติร์ดปะ
ตัว third
เออ
ตัว third ซึ่งแปลกนะปีนี้มาก็เหมือนกับตัว home
เออ
เขาให้คอนเซ็ปต์ว่าปีนี้พี่เขาเอาตัว third เนี่ยไปเตะบอลยุโรป
อ๋อ
จะไม่ใช้ตัว home ไปเตะบอลยุโรปใช้อันนี้ไปเตะบอลยุโรป
เหรอ โอ้โห
ไปเตะบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ช่างคิดเนาะ
เราจะไม่ได้เห็นตัวนี้ในลีกใช่ตัวนี้เนี่ยจะเตะในลีก
ตัวนี้นะไม่ได้เห็นตัวนี้ โอเคโอเค
ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาจะไปเตะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือบอลถ้วยแหละ
เอาเอาเขาเอาเขา
โค ปาเดเลอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับพี่คอนเซปต์เนี่ย
ครับ
มันคือลายพี่โยก็ดูรู้อยู่แล้ว
ครับ
มันคือลายกราฟิก
กราฟิก
ว่าสเปนมันเป็นเมืองที่ใช่ปะ
ศิลปะ ไอศิลปะ
ครับพี่โย
แนวเนี้ยก็จะพบเห็นได้แบบสเปนอะไรชัดเจนยุโรปก็จะ
ครับผม
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
ใช่
นะครับ
ก็คอนเซปต์เหมือนตามนี้เลยนะครับไปก็เป็นลายกราฟิก
ใช่ ครับ
ตามแบบฉบับของแคว้นกาตาลุญญา
ครับแล้วพี่ว่าตัวนี้มันเจ๋งตรงที่
แชมเปี้ยนลีก
ลายมันมาถึงข้างหลังอะ
อ๋อ
ลายเต็มลาย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมี
ทั้งตัว
badge มีพวกเบอร์อะไรเร็วๆนี้
อ๋อ
นะครับผมประมาณนี้
โอเคโอเค
แล้วก็อีกหนึ่งตัวนี้
ตัวเท่าไหร่นี่ตัวเท่าไหร่
2,900 บาทนี่ปีนี้เนี่ยผมบอกเร็วๆพี่โยเรามีครบเลยนะแอตมาดริด
อืม
home away third เลยแต่อันนี้เนี่ยที่เพิ่งขายไป
อืม อืม <laughs> อันนี้มัน
อ่ะเหมือนอะไร
สนามอะไรนี่นะขอบนี่
ถูกต้อง นะครับผมอันนี้เป็นสนามดั้งเดิมของเขา
ครับ
ใครที่เป็นแฟนตามหมีเนี่ยพี่มันก็คือสนามดั้งเดิมของเขาเนี่ยมันคือ
อืมอืม
บิเซนเต้กาเดรอน
อืม
ก็ครบรอบ 50 ปีของสนามแต่เขาไม่ได้ใช้สนามนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นว่านตาเมโทรโพลิส
อืม อืมอืมอืม
นะครับแต่เขาได้เหมือนเอา story นี้เนี่ยเอามาทำกับเสื้อตัวนี้ด้วยครบรอบ
อืมอืม
50 ปีสนามเก่าของเขานะ
อืมอืม
แล้วก็เลยเอามันจะมีรอบๆเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ไง
สีนี้นะเราก็เลยมาเล่น
ใช่ก็เลยเอามาเป็น inspire มาตรงแขนด้วย
ก็สำหรับ อาร์เตโกมาดริดก็เป็นสีอะไรที่แปลกค่อนข้างจะแปลกสำหรับทีมนี้นะ
แปลก ใช่ครับ ใช่
อ่า
หลักๆตัว home ตัว away เนี่ยเรารีวิวไปแล้ว
อ่าไออย่างเงี้ยมันเหมือนปักนะของบาซ่าแต่อันเนี้ยมันเหมือนสกรีนใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นสกรีนใช่ไหม เออใช่แปลก
อืมเหมือนสกรีนนะครับ
ปกติไนกี้จะเป็นแบบปัก
อืม
นะครับพี่ แล้วก็ มากันที่ฝั่งไปยังข้ามไปไหม
อ่าไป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 ชอบเฉยๆไม่ได้แปลกดี
ไป แปลกนี่
แปลกดี
ไลฟ์ซิก
โอ้โหอันนี้คือ
คอนเซปต์ไม่ต้องมีอะไรไม่ได้มีอะไรมากพี่คอนเซปต์มันคือ
งาน
multicolor คือแบบเอาสีอะไรมาจับยำๆกันเป็นคอนเซปต์ของไลฟ์ซิกอยู่แล้วนี่ตัวนี้
เออ นี่มัน งานกราฟิกเลยนะ
ถูกต้องสวยมากนี่ตัว home
โหปีอะไรของเขาวะเนี่ยปีเนี้ย
<laughs> เป็นไง ผมให้เป็นหนึ่งทีมที่แปลกที่สุดในปีนี้ของเรา
<laughs> จัดจ้านเนี่ย
แล้วหลายหลายคนยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเรามีขายแบบปีแล้วนะถามเยอะไลฟ์ซิกเอามาไหมเอามาไหมปีนี้เราเอามาครบเลยไม่ครบไม่ครบขาดไปตัวหนึ่ง
อ๋อ เออ จัดเต็มอะใส่เต็มอะ
แล้วก็นี่พี่โยคอนเซปต์ไนกี้เนี่ยพี่โยปีนี้สีเสื้อเขาเนี่ยตรงด้านข้างเนี่ยมันจะมี
อืม อืมเฮ้ย ครับ
swoosh สายฟ้าอยู่นี่เห็นไหม
ครับ
นี่
อืมอืมอืม
ทุกทีมเลยมีเหมือนกันหมด
อืม
ประมาณนี้สำหรับ
ครับแล้วเนี่ยนี่อะไร
แล้วนี่อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไป
นี่อันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ นี่เป็นงานปีนี้เปเช
อืม อืม
ตัว home ตัว away เนี่ยเหลือน้อยละ home ไม่มีละเกลี้ยงเลยตั้งแต่เมสซี่ย้ายมาเนี่ย
หมดละ
home หมดวันแรกเลย
ครับ ครับ
away ก็จะหมดแล้วพี่โย
อืม
แต่อันนี้เนี่ยที่เพิ่มเติมจะเป็นตัว
อืม
third สีดำนี่มาในโทนสีดำพี่
เหนื่อย ครับ
ตัดกับสีเทาตรงกรอบสปอนเซอร์ข้างหน้าอืกนะ
อ ม
สไตล์ก็ inspire มันคือความคลาสสิกเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ย
โลโก้อยู่ตรง กลางหน้าอกนะ
ใช่โลโก้มันอยู่ตรงกลางหน้าอกความแปลกของตัวนี้พี่โย
เออ ครับ
ตาไนกี้มันจะไม่มีเลย มันจะไปอยู่ด้านข้าง
อ๋อเออเออใช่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 ทั้งสองข้างเลย
นี่ ถูกต้องตาไนกี้จะไม่มีเลย
เออเออ เออเออเออ
เอากับเขาสิปารีสเป็นอะไรนะเมืองแห่งแฟชั่นอยู่แล้ว
เออเออ เขาจะพวกนี้เขาจะแบบแอบแฝงกิมมิกอะไรอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ ครับผมตัวนี้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญพี่โยตัวนี้เนี่ย
ครับครับ
Made in Thailand นี่ตัวนี้คือ
อ๋อ
Made in Thailand ด้วย
ครับ
นะครับนี่
2,900
2,900 บาทสำหรับเปเช่ตัว Third นะตัวนี้ inspire คือความคลาสสิกเชลซี
อืมอืม
Third เกือบลืมโอ้ หมดไปแล้ว
สีอะไรวะเชลซี Third
สี multicolor ที่มันเป็นสีขอบส้มอ่ะ จะคล้ายๆตัวนี้แต่มันเป็นขอบส้มอ่ะ
เหรอหมดไปแล้วเหรอ
หมดไปแล้วเชลซี Third จริงๆเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้
ครับ
จริงๆเนี่ยเราต้องรีวิวแต่บอกว่าไม่ทันจริงๆขายดีมาก
โหไม่กี่วันเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นตัว Third สีแบบคล้ายๆแบบสีนี้แหละแต่แขนก็จะเป็นสีส้ม
อืม นึกทำไมนึกไม่ออก ไปดูพวกดอร์ทมุนด์พวกอะไรพูม่านะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมีเอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันด้วย
โอเค
นี่เรามีด้วยโซน
อะไรนี่อะไร
ฟุตซอลลีก
อ๋อ
นี่เรามีจัดเต็มเลย นี่เป็นไง
เขายังไม่เตะเขาเตะกันยังใช่ไหม
ฟุตซอลลีก ยังไม่เปิดลีกยังไม่เปิดลีกแต่ญี่ปุ่นอ่ะเปิดแล้วพี่ของเจ้าอาร์ม
อ๋อ อ๋อนี่เสื้ออาร์ม
เรามีด้วยเสื้ออาร์มสุบูธส่วนกลางนี่
อืม โอ้โห
เป็นไง เป็นไง
เออเออเออ
จัดเต็มอ่ะปีนี้ฤดูกาลเนี้ยแล้วก็
พี่ว่าควรจะต้องมีนะเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะ
ครับผม แล้วก็มีเสื้อไทยลีกเสื้อฟุตซอลไทยลีกอันนี้จะเป็นแบ็คเพร์
เออ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหแบ็ค
ลยูไนเต็ดอ่ะเรามีด้วย เป็นไง
โอ้โห
แล้วก็นี่พี่โยธรรมศาสตร์ ฟุตซอลลีกของไทยไทยแลนด์ฟุตซอลลีกนะครับแล้วก็นี่ที่จะขาดไม่ได้
ธรรมศาสตร์ฟุตซอลลีก
ปีนี้เขาเปลี่ยนชื่อ
ครับ
Free Fire Blue Wave
Free Fire
Blue Wave
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้พิเศษเรามีสกรีนด้วยกฤษดา
เอ้ยอันนี้สวยป่ะสีแปลกเลย
มีทั้ง home มีทั้ง away third เลย
โอ้ตัวนี้ detail เยอะมากนะฮะ
ครับผม
ข้างลายผ้ามันจะเขียนว่า Blue Wave นะเต็มไปหมดเลยน่าจะมีเติม
เร็วๆนี้
มาเรื่อยๆแหละ
มีเดี๋ยวจะตีตลาดฟุตซอลเราจะต้องเป็นที่หนึ่งฟุตซอลได้
อ๋อ โอเคนี่มาถึงอะไร
เป็นซุ้มแชมป์
แมนซิตี้ อ่า
รีวิวไปแล้ว
ครับ
รีวิวไปแล้ว
อืม
ตัวที่ยังไม่รีวิวคือนี่ จะดึงนี่ พูม่าตัว Third พี่โยสังเกตว่าตัว Third ปีนี้เนี่ยค
เฮ้ยมันจะคล้าย
อนเซ็ปต์มันจะอันเดียวกัน มันจะมีลายเหมือนเสื้ออันนี้เนี่ยตอนเปิดตัวผมชอบมากมันเหมือนเสื้อยืดอะ ลายกราฟิกมันเหมือนเสื้อยืดมากๆเลย
ครับ
นะครับ
แล้วก็จะมี โลโก้แมนซิตี้นะอันใหญ่ๆเนี่ย
ครับพี่ ใช่ใช่ใช่
ฝังเป็นลายเนื้อผ้านะครับเต็ม
แต่
ไปหมดเลย
คอนเซปต์ตัว Third เนี่ยของพูม่าปีนี้เนี่ยพี่เขาจะไม่ใส่โลโก้เข้าไปในเสื้อ
ครับ อืม
จะไม่มีโลโก้เลย
อืม นี่
ไม่ดูว่าบริเวณด้านหน้าอะไรที่เป็นโลโก้ใหญ่ๆเนี่ยตาใหญ่ไม่มีเลย
อ๋อ เออเออเออ เขาเลยฝังนะเนี่ยถ้ามันจะเป็นลายนะเออ
ใช่แต่เขาจะใช้จะเป็นฟอนต์ชื่ออยู่ตรงนี้แทน
แมนซิตี้
ทุกทีม
เท่ว่ะ
ทุกทีมเลย ที่เราดูทั้งมิลานทั้งอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีโลโก้จะเห็นเล็กๆมากแต่อะไรใหญ่ๆเนี่ยด้านหน้าจะไม่มีจะเป็นชื่อสโมสรแทนเหมือนเดิมหลายๆทีมเนี่ยหลายๆสโมสรหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เริ่มใช้พลาสติกให้น้อยลงแล้วเรียกว่าใช้วัสดุรีไซเคิลให้มากขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม อืม ในการผลิตนะอืม
ถูกต้องนะครับผมตัวนี้จะบางๆมากเลย
ครับ
จับดูเดี๋ยวผ้าบางมาก
อือฮึ
ก็จะเป็นตัว Third นะครับผมสามารถสกรีนได้นะตัวนี้ฟอนต์สีขาว
ครับ
ราคา 1,999 บาท
No 2,799 บาท
2,799 บาท พูดราคาผิด
อืม
ประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยพี่โยตัวนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์มันคือ
ครับ
วัฒนธรรมของเมืองเขาดีไซน์วัฒนธรรมของเมือง
อืม สีกรมนะสี
ผสมผสานเข้ากับเสื้อผ้าแนว streetwear
เขาเรียกอะไร
ก็สามารถใส่ออกไปข้างนอกได้
navy blue
ใช่ใช่ streetwear streetwear นิดนึงตัวนี้นะพูม่า
อืม
Third
นะครับ
ของแมนซิตี้
อ๋อพอสกรีนแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
ใช่เดบรอยสวยมากสกรีนแล้วมันดูเต็มไหม
เท่นะเท่นะ เออเออเท่ดีเท่ดี
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีทีมอะไรบ้างนี่โบรุสเซียมิเชลกัตบัต
นี่อะไรนี่อะไร กับบัก
เรามีด้วย
ไอ้ตัวนี้เท่ว่ะ
กัตบัตเนี่ยจะบอกว่าหลายๆปีแล้วที่เราเอาเข้ามาขาย
ตัวนี้เท่นะ
ปีนี้ก็ยังคงเอาเข้ามาขายอยู่
ตัวนี้สวยเฮ้ยพูม่าบางมาก
บางปีนี้เสื้อเขาบางมาก
จับไงก็บาง
แต่ผมว่าเหมาะกับบ้านเรานะเหมาะกับอากาศบ้านเรานะไม่ร้อนมากระบายอากาศได้ดีด้วย
เออ ครับ ครับ
นี่ทีมจากรัสเซีย
โลโก้โคตรแปลก
พี่ว่าโลโก้นั้นแปลกแล้วพี่ดูอันนี้แปลกกว่า
เออ
ชึงสลาเวียปาร์คนี่ไงเรามีขายด้วย นี่สลาเวียปาร์คแล้วปีนี้ต้องบอกว่าเสื้อใหม่ๆเนี่ยพี่โยเสื้อแปลกๆเนี่ยขายดีมากหมดเร็วกว่าทีมใหญ่อีกนะบอกเลยนะ
อืม แล้ว
นี่สลาเวียปาร์คเรามีขายด้วย
ดาวแม่งกลับหัวเฉยอะ
รัสเซียเออใช่ผมเพิ่งสังเกตทำไมเขาไม่เป็นตรงอ่ะ
เออ
แปลก หรือจะเป็นคอนเซปต์ของทีมรัสเซียเขาหรือเปล่าไม่รู้
ดาวกลับหัว
มันไม่ตรงแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นดาวตรงนะ
พี่ว่ามันต้องมีความหมายมัน
รัสเซียเป็นโลโก้ของทีมรัสเซียสลาเวียปาร์ค
โหเออว่ะโคตรเท่เลย
เท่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 
เท่มาก มันเป็น
นี่
arm ปักนะเป็น
ชับครับใหญ่ๆเบิ่มเทิมแล้วก็มีชื่อเป็นภาษารัสเซียตรงนี้นี่
arm ปัก นะครับ อ๋อ
SK สลาเวียปาร์ค
เออเท่ดีว่ะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเอาเข้ามาขายด้วย
เออเออเออ
ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ร้านนะพี่โยตัวนี้นะจริงๆเราไม่ได้เคยเอาเข้ามาขายปีนี้เนี่ยแล้วก็กระแสตอบรับดีมาก
นะ
สำหรับเสื้อแปลกๆปีนี้นะยังไม่หมด
พี่ว่า
เรามีของแปลกอีก
ได้ใจนะคนเล่นเสื้อแปลกเนี่ยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเสื้อแปลก
เรามีของแปลกอีก นี่ เฟเรบาเช่
เฟเนบาเช่
สุดยอดเฟเรบาเช่เป็นทีมของ
เออที่นี่สวยว่ะ
เมซุสโอซิลไม่ใช่ทีมของสิเมซุสโอซิลตอนนี้ย้ายไปเล่นอยู่แล้วนะใช่
ย้ายไปอ่ะ เฮ้ยนี่สวย
ภาษาเนี่ยพี่โยดูเห็นสังเกตเป็นพวกอะไรนี้ไหม
นี่สวยนี่สวยใช่ใช่ใช่มันน่าจะเป็น
มันจะเป็น
ดอกไม้ต้นไม้เนี่ยมันเหมือนได้ดอกแบบเนี้ยเออ
ใช่ สวยไหมเฟเรบาเช่เรามีขายด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่รู้
สวยสวยอันนี้สวย เฮ้ยโห มีนี่ด้วยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้ดีๆนะ
ครับผมเจาะลึกทุกตัวนะ
จัดเต็มนะจัดเต็มนะ
EP นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอาจจะไม่เยอะแต่เด็ดทุกตัว
โอ้โหเฮ้ยนี่เขาท่าว่ะ
ของอาจจะไม่เยอะแต่อ่ะพี่โยเขาท่าเดี๋ยว EP หน้าพี่โยใส่ตัวนี้ให้ดู
เดี๋ยวแปลกแปลกแปลก
ซื้อมา
พี่นะมีสปอนเซอร์สนับสนุนนะ
เออ
ถ้าพี่นะ
เดี๋ยวขอใครที่ดูอยู่นะครับผมขอความช่วยด้วย ใครที่ดูอยู่นะ
มีใครดูอยู่มั้งนะ
ไม่มี
เอ้ยโหเอ้ยนี้มันเข้าท่าดีนะเออ
เฟเนบาเช่เสียดายไม่มีสกรีนอยากได้มาก
อ๋อโหถ้ามีตะกี้นี่คือแบบ
ของมาน้อย
โหดมากเลยโอซิลนะ
ของมาน้อยมากของมาน้อยมากนะครับผมอ่ะแล้วก็อะไรอีกนี่
อืม นี่อะไร PSV
PSV รีวิวไปแล้วเจอร์ซี่
อ๋อ PSV
EP แรกรีวิวไปแล้วไม่เป็นไรเอามาโชว์เฉยๆแล้วก็อ่ะรีวิวไปแล้วนี่แล้วก็ตัวนี้ที่ยังไม่ได้
ครับ วาเลนเซียวาเลนเซียเราดูไปแล้วเหรอ
ยัง
ยัง <laughs> ยังไม่เหรอ
ยัง นี่เป็นไงเฮ้ยสวยปีนี้สวย
วาเลนเซียนี่
ก็ผมว่าเขาไม่ได้ต่างจากเดิมมากพี่คอนเซปต์ของวาเลนเซียก็คือขาวดำ
ครับ
แล้วก็ค้างคาวนี่มีค้างคาวอยู่แบทแมนอยู่ตรงนี้
แล้วไฟ อืม
นะครับสวยมาก
อืมอืม
ขาวดำก็เรียบๆง่ายๆเนาะสไตล์วาเลนเซียอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
นะครับพี่แล้วก็มีสปอนเซอร์โทเค็น
อืม
นะครับผมคล้ายๆกับ
อืม
อะไรอ่ะมีอันนี้มันคืออะไรนะค้างคาว
อืม
มีค้างคาวอยู่เป็นโลโก้ของสโมสรเขาแหละ
อืมอืม
ชุดเก่งไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
อืม
นี่แล้วก็อีกหนึ่งทีมของพี่โยพูม่าปีนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก
ครับ
เรามีคำขายด้วย นี่
นี่คืออะไร
โอลิมปิกมาร์เซย
อ๋อบักเซย
โอลิมปิกมาร์เซย
อืม
นะครับพี่สวยมากปีนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะรีวิวไปแล้วไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเอามาย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็เป็นทีมยอดทีมของเมืองฝรั่งเศสเขา เป็นตราโลโก้
อืม
ผมชอบเลยแบบพูม่ามันใส่ใจรายละเอียดเล็กๆอะพี่ชอบเอาแบบลายหรือแบบโลโก้อะไรประจำเมืองประจำแคว้นประจำถิ่นเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้
อืม นิดหน่อยนะ อืมอืม นิดหน่อยเข้ามาใส่ อืม
ชอบ detail ชอบความให้ความละเอียดของเขา
แล้วก็แต่กราฟิกก็ไม่ได้มีอะไรมากนะตัวนี้ไม่ได้จัดจ้านอะไรก็เป็นลายพิมพ์ลงไปในเสื้อเป็นแถบธรรมดานะครับ
ครับ เรียบๆง่ายๆ ใช่พี่
เฮ้ย
นี่ฝั่งนี้เป็นไง
อะไรเนี่ย
โอ้โห ต้องบอกว่าลืมพูดไปพี่โยป
ครับ
ีนี้เนี่ยเรามีแบต UCL เข้ามาขายด้วย
โอ้โหเออว่ะ
แบต ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่
ใส่แล้วไม่เต็มนะโหดดีนะ
ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวพิเศษ
ครับ
ผมบอกว่าไงพี่โยปีนี้
นี่ Third เหรอ
ใช่ตัว third
อืม
ตัว third เนี่ยมันจะเหมือนกันพี่เพราะว่าปีนี้คอนเซปต์เนี่ยมันจะอย่างที่ผมบอกไปคือเขาจะไม่เอาโลโก้เข้ามาใส่เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ คือเอาตรงนะเมื่อกี้ก็แอบเหมือน
จะเอา เสื้อทีมมาใส่
ปารีสนะ
ใช่ใช่คล้ายๆคล้ายๆเพราะว่ามันจะไม่เอาเสื้อไม่เอาโลโก้มาใส่ไง
ใช่ไหม เออเออเออเขาคุยกันใช่ไหม
น่าจะคุยกันนะดีไซเนอร์หรือคนเดียวกันก็ไม่รู้
อืม คนรับหลาย job เนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่ ตัวนั้นนี่ตัวนี้เนี่ยเป็น
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเสื้อที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยใช้แข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืม
เพราะว่าอะไรพี่ตัว home เนี่ยมันสีเหลืองเหมือนกัน
อ๋อ
ตัวนี้เลยเขาเลยผลิตมาเพื่อให้เตะบอลยุโรปโดยเฉพาะ
อันนี้มัน
บอลถ้วยด้วยบอลถ้วย
จะไม่เหลืองเหมือนตัว home เขานะมันจะมีความเขียวหน่อยนึง
จะเหมือนจะแบบ สีโวโว
เออ
โว
โว้โว้โว้อะ
โวโว แล้วก็นี่
แล้วก็มีโลโก้ดอร์ทมุนด์เล็กๆนะครับเต็มเต็มเป็นลายปั๊มลึกพิมพ์ลึกนี่
ใช่ ครับ แล้วก็ใช่ถูกต้อง อย่างที่พี่โยบอกคือทุกตัวเนี่ยมันเล็กๆมันอยู่ตรงนี้
อืมอืม
จะเปลี่ยนมาอยู่ด้านหลังแทน
อืมอืม
ตัวนี้เตะบอลลีกตัวนี้ก็เตะบอลถ้วย
อืม ครับ อ๋อ
จัดไปจัดเต็มกับดอร์ทมุนด์ปีนี้เนี่ยเรามี3 ตัวเลยพี่
มีสกรีนใช่ไหม
มียังไม่มีแต่จะมีฮาแลนด์เร็วๆนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ต้องหาฮาแลนด์เท่านั้น
ยังไม่มี อืม อืมเท่ว่ะ
แฟนๆเกาโชเซเรียอาพี่โย
เฮ้ยเบอร์เท่ว่ะ
จัดเต็มกับแบตนี่ เรามีแบตเซเรียอาด้วย
อ๋อซีอา
นี่
นะครับ
แบตเซเรียอาด้วยนะครับผมแต่ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยสกูเดโต้เนี่ยมันจะเป็น แบตแชมป์ติดได้เฉพาะอินเตอร์มิลาน
แบตเขาหนามากเลยนะ
จะแปลกกว่าแบตประเทศอื่น
เออ
แบตเหมือนแบบเหมือนจะเป็น
เป็นยางอ่ะเออ
ยา ใช่ ถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยพี่มันจะเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่แล้วก็สกรีนเข้าไป
เออ สกรีนบ้าง
แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเฟ
นี่เป็นยางอ่ะ
กยางปั๊มเข้าไปเลย
อืมอืมอืม
ดูโหดดี
ก็แต่สีนี้สวยนะ
ดูโหดดีแต่ติดก็ดูเต็มนะมีฟอนต์อิบาด้วย
แล้ว ตัวนี้นะฮะ เอานี้ third ใช่ไหม
away ครับ
อ๋อเอาเว
ถ้า third เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่บอกคือแต่ยังไม่มี
อ๋อ แล้วตัวนี้นะพอใส่เข้าไปครบนะฮะ ดูดินี่นะมีแบตแล้วดูเบอร์ดิ
เต็มมากอิบราฮิโมวิช
เฮ้ยฟอนต์สวยอะเบอร์สวย
ฟอนต์เป็นฟอนต์สโมสรพี่โอนี่ ตัว home
เบอร์สวยมีลายข้างในนะ
เฮ้ยมันติดแบบแล้วมันทำให้ดูเสื้อมันดูเต็มมากขึ้นอ่ะ
เต็มอ่ะตัวนี้สวย
นี่ยินดีนำเสนอมาก
นี่อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่เวสต์แฮมเนี่ยขายเฉพาะออนไลน์หน้าร้านเนี่ยจะมีเซาท์แฮมป์ตันมีวูฟแล้วก็มีเอเวอร์ตัน เดี๋ยวผมขอไปปิดท้ายเอเวอร์ตันเพราะว่าปีนี้เนี่ยเอเวอร์ตันผมไปหา story มาพี่ มันโคตรพิเศษเลย มันพิเศษกว่าทีมอื่นแล้วผมบอกได้เลยว่าเป็น น้อยครั้งร้อยๆกี่ปีไม่รู้อะที่เอเวอร์ตันจะมาทำแบบนี้เดี๋ยวขอปิดท้ายก่อนแต่เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน คาสโตเล่
ครับ
หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์
มันคือแบรนด์คาสโตเร่
คาสโตเร่
จริงๆแล้วก็บอกเลยว่าไม่คุ้นเท่าไหร่นะสำหรับ
จะไม่คุ้นแต่ผมบอกเลยประวัติศาสตร์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะนานนะพี่มันเป็นแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษ
ครับ
แบรนด์เป็นแบรนด์ของอังกฤษเลยดั้งเดิมแท้เลยมาจากอังกฤษแล้วก็ได้มาทำพวกอะไรเนี่ยเสื้อผ้าให้กับนักเทนนิสรวมถึงนักฟุตบอลด้วยปีนี้เนี่ยก็มาทำให้วูฟจริงๆเนี่ยมาทำหลายปีแล้วไม่ใช่แค่วูฟทีมเดียวนะมีหลายๆทีม มีนิวคาสเซิลมีวูฟมีอะไรพวกเนี้ยแต่ปีนี้เราเอาวูฟมาจำหน่าย วูฟเรามีทั้ง home แล้วก็ away นี่อันนี้ตัว home พี่โอ สีอย่างสีเดิมเลยสีเก่งของเขาวูฟสีเหลืองอยู่แล้วนะ
อ๋อนี่ข้างหลัง
หมาป่า
ข้างหลังจะมีลายเหมือน wave นะคลื่นน้ำ
story เนี่ยคือแฟนบอลนั่นเอง
อันนี้คือเกรด
เกรดแฟนบอล
มีเกรดเดียว
ใช่เกรดเดียว แต่ถ้าเป็นนักเตะเนี่ยเขาจะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะแล้วก็จะมีเขียนอยู่ว่า one pack อะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาของเขาคาสโตเล่กับวูฟ ผมชอบคาสโตเล่เพราะว่าพี่โอมันคือเป็น มันเหมือนสกรีนลงมาเลย นี่แต่ตัว away พี่โอนี่
ใครจะคิดว่าจะมีวูฟขาย
ใช่เรามีวูฟขายด้วยแล้วเรามีทั้ง home มีทั้ง away นี่ตัว away สวยไม่แพ้ตัว home ตัว away พี่เห็นตรงนี้ไหมเกล็ดตรงนี้ไหม
เกล็ดเหลืองอะไร
มันคือเกล็ดหมาป่า
ฮะ
เกล็ดหมาป่า
เกล็ดหมาป่า
ถูกต้องเกล็ดหมาป่าสีทองเหมือนแบบเป็นยังไงอะ คล้ายๆแบบเป็น ขนอะเป็นแบบที่มันเป็นสีทองทองออกมาเป็นเกล็ดสีทองทองอะเนี่ยเขาให้นิยามว่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่เป็นลายเกล็ด ผสมกับลายพวก cutting ข้างในเนี่ยกราฟิก
werewolf อะไร
อย่างนั้นอะหมาป่าหมาป่าดูดุหน่อย แต่ถ้าเกิดให้ผมนิยามนะผมมองว่ามันเหมือนแบบกองไอเปลวไฟพี่
แบบแป๊บ
ที่มันปะทุขึ้นมาเวลาแบบรอบกองไฟอะดุอะไรอย่างนั้นใช่ใช่
เรา เราเขี่ยไฟ 2009
home away
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสกรีนขาวได้
มีไหมมีสกรีนเนี่ย
น่าจะหมดละเคยสกรีนมาอยู่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสกรีนดำ ก็สามารถทำได้เลยนี่นักบุญ
เซาท์แฮมตัน
นักบุญแดนใต้เซาท์แฮมตันพี่โอปีนี้เนี่ยเซาท์แฮมตันเนี่ยเราจัดเต็มพี่โอมีทั้ง home มีทั้ง away แล้วก็มีทั้ง third เป็นยังไงเป็นยังไงอันนี้เนี่ยคือสนามเก่าของเขาพี่ ปัจจุบันสนามมันคือเซนต์แมรี่
ครับ
แต่ผมแต่ story ตัวนี้เนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากสนามเดอะเดลเดอะเดลก็เป็นรังเหย้าของพวกเขา นะครับพี่ก็ หลังจากวันนั้นน่ะที่เขาได้เปลี่ยนสนามมาเป็นเซนต์แมรี่เลยพี่ครบรอบ 20 ปีพอดี เปลี่ยนสนามมาแล้ว 20 ปีนะ
นี่เขามีเลข 20 อยู่
ถูกต้องนะครับผมก็รำลึกหน่อยครบรอบ 20 ปีที่ใช้สนามเดิมนะ
ครับ
รำลึกมาสักหน่อยนึงใช่ เอา story สนามเดิมเนี่ย The Dell เนี่ยเอากลับมาใช้อยู่ในตัวนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็มีเป็นลายสนามของเขาอยู่นี่
อืมทั้งสองตัวนะ
อันนี้เนี่ยเป็นสนามปัจจุบันนะ ใช่
นี่นะเมื่อกี้ <laughs> บดพูดถึงไฟนี่คือไฟจริงๆเลยนะ
ล้ำลึกล้ำลึกล้ำลึกหน่อย ไฟไหม
นี่ไฟเปลวไฟเลยเนี่ย
เออ <laughs> ใช่เปลวไฟ
แล้วไล่ขึ้นมาเลยนะฮะนี่เป็นเปลวไฟเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วไล่ขึ้นไปเลย
แต่พี่โยรู้ไหมว่าไอเปลวไฟของพี่โยเนี่ยมันคือสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
อืมอืม ใช่
ซึ่งเป็นสีดั้งเดิมของเซา
อื
เขาก็เลยเอาสีดั้งเดิมเนี่ยเอามาใส่ไว้ในตัว
ม นะครับ
away
แล้วก็ทำเสื้อผ้าดีนะคุณเมลเนี่ย
เวสใช่ใช่ใช่
สถาปัตย์ของสนามนะคุณย่าเนี่ย
ถูกต้อง ก็เป็นเชิงศิลปะโครงสร้างสนามของเขา
ครับ มีเบอร์มีอะไรพวกนี้ก็คือเบอร์ที่ custom ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตัวนี้เนี่ยเป็น สีถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะสกรีนขาว
อืม
ตัว home นะสกรีนขาวสกรีนได้
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นสกรีนกลมไม่มี
อืม
นะครับ ซึ่งพี่โยบอกผ้าดีเนี่ยผมมีเกร็ดข้อมูลนิดๆหน่อยๆของผ้าพี่โย
อืมอืมอืม
จะมีเทคโนโลยีที่เป็นเนี่ยมีตรงนี้อยู่ที่เป็นว่า
หา
EC
ครับ
แล้วก็ Recycle 8 ผลิตจากโพลีเอสเตอร์
8 อืม
ที่ทำจากขวดน้ำพลาสติกเนี่ยมากถึง 8 ขวดต่อ 1 ตัวนะพี่
8 ขวดต่อหนึ่งตัว
เรียกได้ว่าเอาขวดน้ำพลาสติกเนี่ย 8 ขวดนะต่อ
อืม
1 ตัวเนี่ยเอามารีไซเคิลออกมาเป็นเสื้อ
อืมอืม อืม
1 ตัว
อืม
นี่เป็นเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขา
ครับ
นี่ แต่ยังไม่หมดพี่โย
8ขวดต่อหนึ่งนี่
ก่อนจะไปเอเวอร์ตัน
ครับ
ผมขอทิ้งทวนกันที่เซาท์แฮมป์ตันตัว Third นี่เป็นไง
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้เท่เฮ้ยตัวนี้เท่
ตัวนี้นี่ แรงบันดาลใจตัวนี้นี่เขาบอกว่า มันคือ
เฮ้ย
rare item เลยนะ
เฮ้ย
หลายๆคนเนี่ยชอบมาก แต่คอนเซปต์เนี่ยพี่โย
ครับ
มันก็ยังเป็นครบรอบ 20 ปีที่เขาเปลี่ยนสนามเดอะเดลอยู่แต่ผมจับว่าตรงนี้เนี่ยผ้ามันจะบางกว่าเพื่อน
เออ
แล้วที่สำคัญพี่โย พี่เห็นตรงนี้ไหม
เออ
เป็นลายสนามเลย
ลายสนามนะฮะ
พี่แกเอาสนามมาใส่ตรงนี้เลย นี่ดู
ปั๊มลงไปเลยนะครับปั๊มลึกพิมพ์ลึกนี่
นี่ ไหนๆครบรอบสนามแล้ว ครบรอบเปลี่ยนสนามแล้ว
เออ
เอา 20 ปี story นี้มาแล้ว เอามาใส่ในตัวนี้เลย
เฮ้ยโอ้โห
ตัวนี้เขาบอกว่า rare นะตัว
คิดได้ไงวะ
rare item นะ
มีไหมมียังเหลืออยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม
หายากนะครับพี่ตัวนี้ มี <laughs> ยังมีอยู่ สวยด้วยตัว rare item
เออโหเป็นแบรนด์ที่ น่าจับตามองนะ
เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมกับแบรนด์พูเมลถูกต้อง
คุณเมลนี่นะ อืม
นะครับผมประมาณนี้
เฮ้ยโหตัวนี้โหด
ตัวนี้โหดอยู่ผมชอบตัวนี้
ตัวนี้โหดตัวนี้โหด
ถ้าจัดระดับเอาแปลกผมให้ไลฟ์ซิก
เออ
อันดับหนึ่ง
เออ
แล้วก็เนี่ยตัวนี้แหละที่ชอบ
เออตัวนี้โหด
ตัวนี้อยู่ แล้วหลายคนบอกว่ามันคือ rare item พี่
ครับอืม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 
หลายๆคนชอบมากนะครับผมมาปิดท้ายกันที่
อืม
เอเวอร์ตัน
อืม
อย่างที่ผมบอกไปพี่โย
ไล่ไปเลย
อ่ะถ้าพี่ดูเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรลาย pattern เขาเนี่ย
อืม
แต่จริงเอเวอร์ตันเล่นคอนเซ็ปต์นี้มาสักพักละ อันนี้แบบไว้บอกก่อน
ตอนนี้มองยังไม่รู้นะก็เป็น
ยังไม่รู้
คือฮูเมลเราเขาชอบใช้สัญลักษณ์อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาไอ้ลูกศรเนี่ย
ถูกต้อง
ลูกศรหัวทิ่มลงทิ่มขึ้นเนี่ย
ครับพี่ เอเวอร์ตันเนี่ย
ก็เหมือนเขาก็เอามาใช้ ในลายเสื้อด้วยถ้ามองนะ
ใช่เขาได้เอามาใช้ด้วยแต่ลาย
คิดก่อนอืม
pattern เนี่ยมันคือ Dazzle Camo ไม่ใช่ Dazzle Camo สิมันคืออะไรนะ
คือ
Dazzle มันเป็นลาย pattern ที่แบบว่าเรือรบสมัยก่อน
อ๋อเหรอ
เรือรบสมัยก่อนเนี่ยจะมีเรือรบที่มันทำลายแบบนี้พี่แล้วก็เป็นสีขาวกับดำ
อืม อืม
เพื่อที่จะแบบเหมือนแบบพรางต่อสู้ข้าศึกอะไรเงี้ยแต่เอเวอร์ตันเนี่ยเอามาใช้
อืมอืม อืม
concept นี้เนี่ย
อืม
เรือรบเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าลายที่มันเป็น
ครับ
Dazzle
อืมอืม
เอามาใส่ไว้ในเสื้อตัว home away home away ด้วย
อืม อืม อ
นะครับพี่แล้วก็ลิงก์มันจะไปลิงก์กับ
ืม
story ที่แบบเกี่ยวกับรบเมื่อก่อนเนี่ยเอเวอร์ตันมันเป็นเมือง
อืมอืม
อยู่ในเมืองลิเวอร์พูล
เมืองท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เมืองที่ใช่แล้วก็เป็นพวกแบบอู่ต่อเรือเป็นอู่เป็นเรืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสมัยตอนนั้นเนี่ยมีเรือรบอยู่
อืม
หลายๆลำมากแล้วก็จะมีลายที่มันเป็นนี้ที่บอกอะคือ Dazzle
อืม อืม อืม
Dazzle เนี่ยจะเป็นลายแบบกราฟิกที่มัน pattern ที่มัน
พวกไว้ต่อสู้กับพวกแบบไวกิ้งพวกอะไรเงี้ยเออ
สลับกัน อะไรประมาณนั้นเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เออ เพิ่งดูนี่จบเลยคิงดอม
<laughs> ไวกิ้งไม่มี
อังกฤษอะไรพวกนั้นนะโอ้โหโคตรมันเลยไม่ได้นอนเลย5ซีซั่น
ใช่ <laughs> ลายเป็นลาย
ประมาณ
Dazzle เนี่ยซึ่งเป็นลายของกองทัพเรือสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เออ
เอามาใส่ไว้ในนี้พี่เป็นลายเขาเรียกว่าเป็นลายพรางแล้วกัน
ครับ อืม
ตัวขอพูดตัว away ก่อน
อืม
ตัว away เนี่ยนี่มันก็ลิงก์กับทหารอีกพี่
ครับครับ
ลิงก์กับทหารนะเมื่อก่อนเนี่ยพี่โย เคยเห็นไหมพวกทหารที่มันเป็นสมัยก่อนจะมีผ้าพาด
อืม อ่าเวลาลบนะเออเคยเห็นเคยเห็น
เฉียงเฉียงอ่ะ นั่นแหละเขาเอามาใส่ story นี้ด้วยเมื่อก่อนมันจะมีผ้านี่ปีนี้เนี่ยเอเวอร์ตัน
อืม
concept คือทหาร
ไม่ทหารนะออกรบจะรบอย่างเดียวจะฆ่าจะแกล้งอย่างเดียวเลย
ใช่ ถ้าพี่จำไม่ผิดสมัยผมจำไม่ได้จำเมื่อก่อนเนี่ยทีมฮาวเวิร์ด
ครับ อืม อืมอืม
ประตูอ่ะมันใส่เสื้อโกที่เป็นลายทหารออกมา
อืม
เอเวอร์ตันเนี่ย story เขาชอบเกี่ยวกับทหารปิดท้ายที่เอเวอร์ตันพิเศษหน่อย
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับพี่ตัวนี้เนี่ยมันคือ
ไอ้คอตัวนี้จะแปลกหน่อยนะ
ใช่พี่
เออเฮ้ย
ก็
ไอ้ตัวนี้คือเสื้อนี่เลย พี่เพิ่งดูที่บอกอ่ะดูซีรีส์เกี่ยวกับไอ้รบอังกฤษอ่ะเออคอเป็นอย่างนี้เลยใช่ใช่มันอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ถูกต้องคือ
เสื้อข้างในชุดเกราะเหล็กอ่ะ
เมื่อก่อนนะพี่เอเวอร์ตันมันได้ฉายาว่าBlack
เออ
Watch
อื ม
Black Watch เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ Black Watch เนี่ยพี่เจ้า Black Watch เนี่ยเป็นชื่อของ กองทหาร
อืม
แล้วก็เขาได้เอา story ตัวนี้เนี่ยเอามาใส่ไว้ในตัวนี้เนี่ยพี่เห็นภาพตัวนี้เนี่ย
ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้ใช่เลยเออเนี่ยคออย่างเงี้ยเพิ่งดูจบไปเนี่ย
ใช่ ลอง มาทำให้เขานึกถึงคล้ายคลึงกับชุดทหาร
ครับ
ที่เป็นหน่วยรบที่ชื่อว่า
อืม อืม
Black Watch นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ตัว third มาพี่โยเป็นลาย
ครับ
Dazzle แต่ story เนี่ยคล้ายๆกับตัวแรก
อืม ครับ
ซึ่งไอ้ Dazzle เนี่ยพี่โยมันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเรือกองเรือรบเนี่ยเขาจะใช้กราฟิกเนี้ยไปอยู่ตรงข้างๆเรือเนี่ยเพื่ออำพรางต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาก็ได้เอามาไว้ตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นตัว third นะสวยมาก
อืมอืม ก็จะอยู่ใน ภูมิเดียวนะก็อยู่ในราคา2,900
ฮุมเมล 2,900 บาท
นะครับ
นะครับพี่ครบละ
เออครบแล้ว
สำหรับ EV
อืม
3ไม่เยอะนะเยอะไหม
อยากไปลบแล้วเนี่ย
อย่าไปลบเลย <laughs> ไม่เยอะนะ
ก็กำลังดี
ไม่เยอะแต่จัดเต็มทุกตัว
เออ
กำลังดีแล้วก็ที่สำคัญคือ EP นี้เนี่ยเราเน้นของ rare item
ครับ อืม
เน้นของหายากนะ
อืมอืมอืม
ก็ประมาณนี้ครบถ้วนนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Adidas Nike Puma
อืม
Hummel
ยังเหลืออะไรอีกถึงต้องไปอีก EP นึงมันมีอะไรอีก
จะมีทีมแปลกๆผมว่าต้องมีอีก
มีอีกเหรอ อืม
แต่ประมาณนี้ แน่นอนต้องมีทีมแปลกๆแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปเก็บตกเอา
ครับ อืม
EP สุดท้ายเป็น
อืม
episode พิเศษ
อืมอืม
Special episode
ครับ
นะครับพี่โอเควันนี้ครบถ้วนนะใครถูกใจตัวไหนคอมเมนต์กันมาบอกได้
อืม ครับ อืม
หรือที่สำคัญเนี่ยใครที่ติดตาม media ของเราเนี่ยผมได้ทำ
อืม
research อยู่หน้าเพจ
ครับ
ว่าใครที่อยากได้เสื้อ แปลกๆตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยเช่นกันนะ
อืม อืม
EP นี้ใครอยากได้เสื้อตัวไหนแปลกๆคอมเมนต์มาได้
อืมอืม
คอมเมนต์มาบอกก็ได้เดี๋ยวเราจะส่งเรื่องเนี่ยไปดำเนินการให้ว่าเฮ้ยอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปหามาให้แล้วกัน
อืม ครับ คงยังไม่มีแปลกไปกว่านี้ <laughs> เออโคตรแปลกเลย
พี่โยชอบตัวนี้ แปลก